ทำทำความสะอนังส <Scroll. S 2> <language> ืออยู่แเช็ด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 ปดปดดเช็ดเวันีพัังเจ้าลิงกับเจ้ายกสจะพูดตัวจะพูดตเยอะตอรกน้ลายตัวเองพูดเยอะเกินไป เออนี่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 ขย่าเขยไม่รู้ผิดอะไรอ่านหนังสือห้าสีห้าสีันี่ก็หัวย่างเดียว

จ,เอ,อจเอ๋ผมจะชอบพูดจะาเอ๋ออิหสืองกันทั้งสคนเลยมีแต่คนขยันคนขยันเด้ คนหนึ่งคนหนึ่งก็จะเป็นทันตแพทย์ผลเล็ก <Hej, S 1> คนนั้นคนน,คนนั้นจิะ <pac> ลาไปซื้อของที่ตลาดคนขายของถามว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรก็ตอบอย่างดังหนูอยากเป็นทันตแพทย์ค่ะไห <ผม S 1> นทันตแพทย์ดูไหนิคคนนชี้ไปย่อย ไม่ยา่แม่ยมิ้มแต่ว่าหนูอยากเป็นหมอฟันค่ะเออตรงนี้นเลยทำแบบนี้หมอฟันคนขายของก็งงโอ้คนทั้งตลาดก็หันมาดู <c oughs> นี่นาทำอะไรคะ <c oughs> ปลูกฟันไปปลูกฟันให้ปู่หน่อย <c oughs> ปู่ถอนเล่นปู่ถอนเล่นหมดแล้ว ทำได้ไหมล่ะคุณหมอทำได้ไหมอ่จจะโอ๊ยคุณหมอไม่มีฟันต่อให้อืมไี่ยิบสาปูก็ไปรับฟันใหม่ฮะทำไมอะ่ะ <c oughs> พ่อ